สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตกหลิวครับ นี่หมายเฮา เป็นหมายธรรมชาติครับ ดอด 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 เฮ้ย บ่ถืกซ้ำ เพิ่งหัดตกได้ 3-4 มื้อนี่ละ บ่เคยตกเลย ส่วนมากสิตกหน้าดิน โดน โดน ปลาตะเพียนน่ะ สู้ดีซ้ำอะ นะ นะ <laughs> บ่ยอมง่ายๆ เลยหมอ สวิงก็บ่มี <laughs> เอาขึ้นจั่งใดบุนี่ ลากเอา หนึ่งแต้ม ไซส์กำลังสวยเลยครับนี่ ใช้ได้ ใช้ได้ ดอด ดอด บ่ถืกซ้ำ โดน อ้าย โอ้ย ปลาเข็งน้อย เออเนาะ เออ โอ้เนาะ ไป เข้าไปกระชัง กระชังจำเป็น มื้อนี้พอแล้ว กลับบ้านถึงเวลาแล้ว เก็บของ มื้อนี้ก็ได้สองแต้ม ปลาตะเพียนกำลังงามนี่ ไซส์นี่ สวยอยู่ นี่พระเอก จับยากจัง กำลังสวยครับ ไซส์นี่เอาไปใส่เบ็ดเสียบ ไป กลับคืนซะ กำลังเก็บของเลย จักมันลักกินได้ตอนใด โอ้ ดึงโคตรแฮง สิเข้าแต่ปลาเว้ย เฮ้ย เฮ้ย สวิงก็บ่มีนี่ โอ้ นะ ดึงมันเลยอะ เนาะ คันหู สู้ยิบตาเลย ผมว่าไซส์โลบวกอะ เหมือนไม่ยอมมันก็บ่ยอมนะ แหม สุดยอดเลยไซส์นี่ อุ้ย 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 แหม สู้คักแท้วะ เอาขึ้นได้บ่น้อนี่ สวิงบ่มีนี่ เฮ้ย อุ้ย ปลาธรรมชาตินี่มันแฮงดีแท้ บ่ยอมง่ายๆ เลยมัน นี่เบิดฤทธิ์แล้ว คือเก่าครับ ลาก ลากอย่างเดียว บ่มีสวิง นี่ มาคนเดียวพร้อมกล้อง ไซส์นี้ไหม เดี๋ยวกลับบ้านชั่งกิโลให้เบิ่ง ปาด โลบวก นี่ สรุปมื้อนี้สองแต้ม งามๆ ไปเฮากลับบ้าน มื้อหลังมาใหม่